โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ใน channel ของ Ripper นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่ง Free Fire ได้นำปืนของ skin ปืนของ Vector เนาะไหนวะกิจกรรมเนี่ยครับผม ไอไฟ Vector นะครับผมจะ stat ของปืนนะครับผมจะเป็นนี่เนาะประมาณนี้เลยนะครับผมผมใช้ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ตอนนี้ผมก็เตรียมเพชรไว้อยู่ประมาณ สองพัน เพชรนะครับผมโอเคเนาะผมก็เตรียมไว้ สองพัน เพชรละเดี๋ยวเราจะไป สุ่มกันเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็กดผมกดไปทีนึงนะเมื่อกี้เป็นเก้าเพชรนะครับผม ซึ่งตู้นี้นะครับผมนี่ครับปืนที่เราจะมาสุ่มนะครับผมนี่นะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งตู้อ่ะผมจะขึ้นไว้นะว่า มันใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่นะทั้งหมดตู้เนาะอ่ะวันนี้ผมก็มีอยู่ สองพัน เพชรเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเลยมันน่าจะไม่เกิน สองพัน โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมนี่ครับผมถ้าถือก็อันนี้แรไม่แรอันนี้ไม่รู้นะผมคนดู มันแรหรือเปล่าวะคนดู ถ้าแรหรือไม่แรก็คอมเมนต์ไว้นะคนดู โอเค มาเลยเราจะสุ่มกันเลยนะครับผมมาแล้วเราสุ่มครั้งแรกกันไปเลยนะครับผม Nope. แบบนี้ จี เอ็ม โอ้โห โอ้โหคนดูมันจะ โอ้โหดู มารอบสุดท้าย ออกเหอะ จี เอ็ม สักสวยอะ จี เอ็ม โอ้โหใช้หมดตู้นะคนดูเนาะ โอเค สุดยอดแล้วรถผมไม่ต้องการเนาะโอเค ผมสุ่มไฟกับหมดตู้ก็ตัดประมาณสัก ห้าร้อยสี่สิบเก้าเพชรออกแล้วก็ลงไปเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่าผมหมดเท่าไหร่เนาะคนดูเนาะ โอเคมาก็มาดูกันเลยนะผมว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับคนดูเนาะนี่พระเอกของเรานะผมอุ้ยลายเท่นะคนดูนะ นี่ถือหน้าล็อบบี้ด้วยถือหน้าล็อบบี้โชว์นะคนดูเดี๋ยวเราจะไปในโซนกันเลยนะคนดูเดี๋ยวผมไปลองยิงให้ดูนะโอเคนะครับผมก็เราก็มาอยู่ในหน้าโซนนะเดี๋ยวผมขอ เอาอีกรูปก่อนทำไมมันไม่ถือสองกระบอกให้ผมเลยอ่ะเนี่ยครับผม คนดูนี่คือสีแดงเนาะเดี๋ยวเราจะดูสี ลายปืนนะผมโอ้โหเป็นไฟเป็น magazine เป็นไฟโคตรเท่เลยเดี๋ยวเรามาดูเราจะดูสีแดงก่อนนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูสีน้ำเงินกันนะครับเชดสีน้ำเงินเป็นแบบลายน้ำแข็งเอฟเฟกต์ยิงไม่มีนะคนดูมันมีปะ ไม่มีเอฟเฟกต์ยิงเนาะ คือผมเปิดเปิดเอฟเฟกต์แสดงเลือดอะไรทุกอย่างหมดแต่แต่ไม่ได้ทำอะไรไม่มีเอฟเฟกต์ยิงเนาะเชดคู่โคตรเท่เลย damage damage ก็ก็พอได้นะคนดูเนี่ยปืนเนี่ยมันเอาไว้อัดตัวมาเดี๋ยวเราไปลองยิงในโซนกันเลยนะคนดู มันไม่มีคนเนาะ ด้านหลัง โอ้ยน้องบอท เอ้ยผมโดนอะไรอะ snipe อะ นี่ระยะไกลเลยเอ้ย โดนลูดไปทีหนึ่ง เฮ้ย โด คอมกากก็งี้นะคนดูซื้อมาแค่ไม่กี่วัน เนี่ยคนดูก็แรงนะแล้วก็สวยแล้วก็เท่ด้วย เท่นะคนดู เนี่ย ลายเป็นแบบนี้เลยคนดู เนี่ยผม เชดโคตรเท่เดี๋ยว ลองยิงอีกสักรอบ เปิดโคโน่ยิงไปเลยเอ้ยแดงเถือก โอ้โหแต่แดงเถือกมันเข้านัดละสิบห้าเอง มันจะมีใครตายไหมเนี่ยรูดระยะไกลไม่ตาย ว้าวว้าวโอ้ยตายเดี๋ยวคนดู โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปลองถือในโซนกันเลยว่า จะมีอะไรกันบ้างนะคนดู โคตรเท่เลย เราก็ยิงเล่นเลยนะคนดู เอ๊ะตรงนี้เขาชุมนุมอะไรกันเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาชุมนุมอะไรกันวะเนี่ย ก่อม็อบหรือเปล่า <laughs> เอ้ยยิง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  เราจะถามดูปืนเราสวยไหมสวยปืนสวยไหม <laughs> เขาตอบมาเนี่ยเออได้อยู่ค่ะเราได้เก้าเพชรเองเราได้ เก้า เพชรนะคนดู เราได้เก้าเพชรแต่ทำฟอร์มมาหมดตู้ <laughs> ทำฟอร์มมาได้เก้าเพชร โกหกเขาอีกแล้วคอนโดการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคอนโด สายเติมเหรอ สายไฟครับ <laughs> เกิน เนี่ยคอนโด เท่ ก็แบบ skin ใหม่ของเวกเตอร์ครับโอ้โหเกือบหมดตู้ครับแอคหน่อยละกัน แอคหน่อยละกัน <laughs> หมดก็หมดตู้อะโอเคมาคอนโดเดี๋ยวเราจะออกไปหน้าล็อบบี้กันเลยนะคอนโด โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้เราเป็นไงกันบ้างสำหรับการสุ่มครั้งนี้นะผมเกลือไม่เกลือก็ ไปลองสุ่มกันดูนะครับคนดูก็เท่นะวีเวลเขาบอกว่าจะเป็นของ rare เนาะ rare หรือไม่ rare ไม่รู้อ่ะนี่นะผมก็เท่เลยเราถือก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนลายปืนก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะเอามารีวิวเนาะ ก็เท่อยู่มันเป็นแบบ เหมือนไฟกับน้ำแข็งอะไรเงี้ยลาวากับหิมะ <laughs> โอเค ก็สวยอยู่ใช้ได้อยู่ โอเคเนาะ ถ้าคนดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมว่าใครได้กันกี่เพชรแล้วก็ใครสุ่มได้เก้าเพชรก็ดวงดีนะครับผมแต่ผมอะเกือบหมดตู้เลยโอ้โห โอเคแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม